แกงปลากดใส่หน่อไม้เราน่ากินไหมคะ น่ากิน สวัสดีค่ะ เดี๋ยววันนี้เราจะมาทำแกงปลากดใส่หน่อไม้ดองนะคะ นี่เราก็จะมาตำพริกแกงเนาะนี่นะคะ พริกแกงก็จะมีพริกแดง เดี๋ยวตำให้ไอ้นี่ก่อน แล้วก็จะมีตะไคร้ตะไคร้ซอย ตะไคร้ต้นหนึ่งซอย ก็จะตำนี่นะคะ ไม่ต้องแหลกมากเนาะ เราก็จะใส่หอม หอมแดง แล้วก็กระเทียมใส่ไปเลย ต้องป้องไว้ด้วยนะคะ เดี๋ยวกระเด็นเข้าตา พริกแกง เอามาคั่วให้พริกแกงหอมจักนิดนึงก่อนนะคะ แล้วค่อยเอาน้ำมาใส่ ให้ให้พริกแกงโดนหม้อเนี่ย ให้เขาหอมๆก่อนเนาะ เราก็คั่วพริกแกงหอมๆแล้วเนาะ เดี๋ยวเราก็จะเอาไอ้หน่อไม้หน่อไม้ส้มเนี่ย หรือว่าหน่อไม้ดองเนี่ย ใส่ไปเลย คนๆ หรือว่า ลวนๆน่ะ แถวบ้านเขาเรียกว่าลวน ลวนในหน่อไม้ให้มันหอม แล้วก็เอาน้ำมาใส่ แล้วเราก็จะปรุงเนาะ ให้ใส่ปลาร้าเด้อ ปลาร้า แกงอีสานนี่มันก็ต้องใส่ปลาร้าเนาะ นัวนัวผงชูรส ใส่มากแซ่บมาก ใส่น้อยแซ่บน้อย เกลือหนึ่งช้อนชา เดี๋ยวถ้าไม่พอเราค่อยใส่ที่หลังก็ได้เนาะ นี่นะคะ ใบมะกรูดใส่ มะกรูดหอมๆ ใส่ตะไคร้ทุบ แล้วก็ตีคน ตาลจักนิดหนึ่งแต่แถวอื่นเขาไม่ใส่เนาะว่าแกงอีสานเขาไม่ค่อยใส่น้ำตาลเนาะแต่ก็บ้านก็จะใส่ให้ตัดรสนิดหนึ่ง ตัดรสหน่อยๆเราไม่ได้ใส่ให้มันหวานเนาะให้ตัดรสเค็ม นี่เนาะเดี๋ยวเราก็ คนคนให้ปลาร้าซุกให้เครื่องเนี่ยซุก เทน้ำแล้วก็ เทน้ำลงไปเดี๋ยวให้เดือดเดี๋ยวเราค่อยเอาปลามาใส่ ปิดไว้ ปิดไว้ให้เดือดแล้วค่อยเอาปลามาใส่ เดือดแล้วแหละ สุกหรือยังไม่รู้ ปลา สุกแล้วแหละ เดี๋ยวจะชิม อืมนี่จะป่า หน่อไม้ก็อ่อนอ่อน ชิมก่อน จีแซ่บปันได้ อร่อยแล้ว ใบนางรัก ใส่ใบนางรัก ใบนางรักก็หอมหอม อร่อย แกงบ้านๆแกงง่ายๆเนาะ ปลาปลากด เราไปตักใส่ถ้วยกันเลยเนาะ พร้อมเสิร์ฟจ้า นี่นะคะ แกงหน่อไม้ แกงปลากดใส่หน่อไม้ดอง ก็เสร็จแล้วนะคะเพื่อนๆ น่ากินไหมคะ นี่นะคะ คลิปนี้ก็เท่านี้นะคะ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ให้ช่องครัวแม่วิไลด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ